สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับมื้อนี้ออกหมายใส่เบ็ดกับพ่อยูครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาหมายบ้านสวยครับ รอลุ้นกันว่าสิหมานหรือบ่หมานสิให้พ่อยูใส่ถ่าครับพอดีผมสิไปฮับแม่บ้านไปส่งบ้านก่อน ผมค่อยสินำก้นมา เบิ่งหมายกันครับหมายเฮา บ่รู้ว่าธงหยังครับแต่ว่าหมายบ้านสวยครับ กว้างขวาง คักครับพุ่น
เป็นลูกหัวลูกตา
เดี๋ยวจน <laughs> ใส่เป็นลูกปลาครับพุ่น ยาวปานไหนครับ นี่ครับ มึงน้ำครับบัดเนี่ย มึงน้ำ งามคักครับน้ำแบบนี้แหละผมมัก เดี๋ยวผมมาเดี๋ยว เออ ค่อยรอรุ่นกันตอนยามครับถ้าผมมาค่ำเด้อครับพี่น้อง ไอ้พ่อยูใส่ถ่า รอรุ่นกันตอนยามครับ ยามเบ็ดรอบแรกน้ำกันครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมาน ตอนใส่ผมไม่ได้ทาย เพราะว่าผมมาค่ำ <laughs> หลังแรกก็หล่นแล้วครับ หลังสอง เป็นยังไง เหมือนกัน หลังต่อไป เห็นไหมครับ เข้าเบ็ดเสือ แต่ว่าพอกินเบ็ด เห็นไหมว่า หรือว่าปลาข้อที่ อีหลีปลาข้อที่ครับ โอ้ โควิดตกงี้เลย แรก ต่อครับรุ่นกันต่อ รุ่นกันต่อครับ มีแต้มอีกวะโอ้เห็นงิกงิกงิกแล้วครับ ไปเนาะ เห็นบ่ ปลาดุกครับปลาดุก อย่าเด้อ ไม่ได้เอาเนื้อตักมา เตรียมแรกแทกหมานครับปลาดุก เตรียมแรกแทกหมานครับ ค่อยว่ากันเอาครับ ไปกันต่อ มาแล้วครับ เตรียมครับพี่น้อง นะครับงามๆเลย โอ้ มาเร็วแนวตักมา นี่ครับ ตัวลงเลย ขึ้นฟังครับ โอ้ หลุดหลายครับผม มันจะห้อยหลุด หก หกหลายคณะก็ได้ ป่ามีอยู่ครับป่า พอได้กินอยู่ เป็นเงี้ยครับ ต่อครับ โอ้ ข้างนี้ ไป อู้หลุด อู้ไปซ้ำ ไปซ้ำครับ อ๋อคาดจะบ่เป็นของเขา ไม่อย่างนั้นครับ นี่เดี๋ยวล่ะเบ็ดผมอ่ะ โอ้ สวยงามเลยครับแต้มเนี่ยเห็นไหม โอ้ จะถือจังวะ แผลซ้ำ เห็นไหมครับ ขึ้นฟังครับ งามอยู่ ไปต่อครับ สรุปแต้มครับ รอบแรกก็พอได้อยู่ได้กินอยู่หรอกครับ ดุกตัวนึงครับ ดุกสองครับ อืม หยุดสามครับ หยุดสี่ครับ ข้อหนึ่งครับ ข้อสองครับ ให้ป่า แต้ม หกแต้มครับพอได้อยู่ได้กินครับ พักกันครับรุ่นรอบหน้าครับ กันครับ รุ่นกันว่าสิหมานบ่ครับ สิมีแต้มอีกบ่ครับ แรก หล่อนครับ แรกก็หล่อนแล้ว โดนแหบ ไปครับหลังต่อไปครับ มาแล้วครับ เตรียมครับงึกงึกงึกขึ้นนะครับ สวยงามครับเห็นไหมครับ เนื้อตักก็ได้มา ลืมเนื้อตัก นี่ครับ งามแต้มแรกแทกหมันครับ ของรอบนี้ เป็นเงี้ยครับ รุ่นไปน้ำกันเลย รอบแรกใส่ลากพื้นรอบนี้ ได้ใส่สูง มีปูครับ ไปกันต่อครับ ดูให้ผมบ่เนาะ ลักษณะเอ็มซี เลยล่ะ โอ้บ่อยู่ครับ เสียดาย เนี่ยผมไปกินอีกแล้ว ไปครับ เห็นโต๊ะครับ หลังนี้ปลาเขาดิ้นแล้วครับ ปลาอย่าง เห็นบ่ ที่ไหน ตัวปลา งาน มาแล้วครับมาแล้ว สวยๆเลย อืม นะครับตัวกำลังงามครับ เตรียมครับ เออ นี่แต่ปลาดุกอุยครับ น้ำไหล เรียบร้อย ต่อครับ มาแล้วครับนี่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 อีกแล้ว ไปเนาะ เดี๋ยวล่ะปูปลา อู้ อ้อมไปอย่างพูนอู้ตัวงามเลยครับตัวนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับ งามเลย เตรียมครับ เตรียมงามๆอยู่ครับเอาแล้วครับ ดิ้นแล้ว งามเลยครับ นาน เป็นไงครับ นาน ไม่เตรียมครับหลังทั้งหน้า พวกอย่างครับ ใจเย็น <laughs> คันที่หลุดหลุดแล้วแล้วครับ พอดีนะผมว่า โอ้ มันไปแล้วบ่ โอ้พอครับ นี่ ฟังครับ เตรียมครับ ใครอยู่ครับ มีเตรียมอยู่รอบนี้ก็ได้ นี่ครับ เตรียม ไปครับไปรุ่นฟังนั่น ข้างหลังนี่ครับ มันจะยึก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 อยู่ที่หลีครับ ปลาดุก ไม่ได้เอาเนื้อตักมาเมื่อไหร่พี่น้อง อย่าเด้อ นี่ครับ งามเลย ใส่หนูครับ นี่ ไปกันต่อครับ วิ่งกันต่อ สรุปแต้มกันครับรอบนี้รอบสอง หนึ่งแต้มครับ แต่คันซิงเนาะ สองครับ สามครับ สี่ครับ ห้าครับ ดุกห้าตัว พ่อตัวเนี่ยพ่อสามครับ พ่อหนึ่ง สอง สามครับ เอ๋อเริ่มสิหมานแล้วครับ นาน พักกันครับ นั่นได้เต็มแล้ว
ได้สี่
เบิดเบิดนะ เบิดเบิดนะบ่
อืม
เอ๋อคือว่ารอบเมื่อกี้นี่ได้สี่
เราเมื่อกี้นี่แหละ
อ๋อรวม
ล้ม หกตัวมั้งหกเจ็ดตัว
สรุปผลงานครับหมานอยู่ครับ นี่ครับหมานอยู่ครับ สุดเต็ม หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เป็นบ่ หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดตัวครับปลาดุก เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ก็มันๆครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ